สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบล่างเทียบชนสองสูตรก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับก็จะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่ว่าจะได้ตัวเลขนะครับตัวไหนนะครับเผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับสูตรไหนที่มันเข้า ก็ตามต่อนะครับส่วนสูตรไหนหลุดไปเดี๋ยวผมค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับหลักสิบล่างที่เทียบชนไว้สองสูตรที่ผมลงไว้นะครับ ก็มาในตำแหน่งหลักสิบล่างถูกต้องเลยนะครับที่ทำชนไว้เลขเจ็ดนะมันออกเจ็ดเก้า มาดูวิธีการคำนวณกันนิดนึงนะครับหลักสิบเนี่ยในสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบนสองครั้งนะครับบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยละบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองสูตรที่สอง หลักแสนบวกร้อยบนบวกหลักหน่วยบนสามครั้งบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกเจ็ดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง มาดูตัวเลขงวดใหม่ในงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ สูตรที่หนึ่งนี่ใช้หลักแสนเลขสอง บวกหลักร้อยบนสองครั้งหกหก สิบสองนะครับ บวกสิบล่างเลขเจ็ด บวกหน่วยล่างสองครั้งเก้าเก้า สิบแปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งสามแปดยี่สิบสี่ บวกสิบท้ายครั้งที่สอง เลขศูนย์สูตรจะบวกสามคงที่นะครับ บวกสาม คงที่ หนึ่งบวกสิบสองนะเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามเก้า สามสิบเก้าบวกอีกห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดก็เป็นหกสิบแปด หกสิบแปดมาบวกอีกสาม หกสิบเก้า ได้เลขเก้าตัวเด่นตัวแรกสูตร บวกสอง บวกสองนะครับเขียนผิด บวกสอง เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ดได้เก้าหนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ย เก้าหนึ่ง จะมาตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับมาดูสูตรที่สอง หลักแสน เลขสองบวกหลักร้อยบนเลขหก บวกหน่วยบนสามครั้งนะครับได้เก้า บวกสิบล่างเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งเก้าเก้า สิบแปด บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์สูตรนี้จะบวกเจ็ด บวกเจ็ดคงที่นะครับ สองนะบวกหกได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดได้สามสอง สามสอง สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเก้าห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกเจ็ดห้าสิบแปดครับ ห้าสิบแปด ได้เลขแปด เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ สูตรบวกหนึ่ง สูตรที่สองบวกหนึ่งครับ สูตรที่สองในบวกหนึ่ง สูตรแรกบวกสอง ดังนั้นแปดบวกหนึ่งได้เก้า ได้แปดเก้านะครับ สูตรที่สอง ได้แปดเก้า ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ มีเลขเก้า มีเลขเก้าที่เหมือนกันดังนั้นชนเก้านะครับ ชนเก้า ถ้าย้อนไปดูสูตร ที่เป็นสามตัวนะ สองตัวล่างเก้าชุดตรง สูตรหลักสิบที่เป็นสามตัวเนี่ยมันเข้านะครับ เอามาดูนะ ว่างวดใหม่จะได้เลขอะไรนะครับ อยู่ในสูตรที่หนึ่งนะครับที่เข้าเนี่ย สูตรที่หนึ่งผมจะบวกจากตรงนี้ไปเลยนะ แสนหมื่นพัน แสนหมื่นพันนะครับ หน่วยล่าง หน่วยท้ายครั้งที่สอง บวกห้านะครับ ในสูตรที่หนึ่ง มาบวกก่อนห้า บวกสองก่อน สองบวกห้าบวกสาม บวกเก้า บวกสามนะครับ แล้วบวกห้าคงที่ สองบวกห้านะครับ ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบเก้าเนี่ยบวกสิบเก้าบวกสาม สิบเก้าบวกสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวกอีกห้า ยี่สิบเจ็ด นะผมนับอีกทีนะเผื่อผิด สิบ สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบสองนะครับ สิบเก้า ยี่สิบสอง บวกห้า ยี่สิบเจ็ด ถูกต้องนะ ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบได้ศูนย์ได้ตัวเดิมนะ เจ็ดเก้าศูนย์ ตรงนี้ได้ เจ็ดเก้าศูนย์ หลักหน่วยล่างสูตรเก่า เอาเอาสักหน่อยนะครับ หลักหน่วยล่างสูตรเก่า แสนหมื่นพัน เอาตรงนี้นะ แสนหมื่นพัน แสนหมื่นพันสองครั้งนะครับ หมื่นพันสองครั้ง หน่วยล่างและบวกสาม หน่วยล่างแล้วค่อยบวกสาม จะได้สอง บวกห้า สามบวกกันสองครั้งได้หก บวกเก้า บวกสามคงที่ สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดหกสิบสาม สิบสาม สิบสามเนี่ยบวกเก้าได้ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองบวกสาม ยี่สิบห้า ห้า นับทีละหนึ่งนะ ห้า หก เจ็ด นะครับ สูตรนี้จะได้ห้า ได้หกได้เจ็ด ห้าหกเจ็ด ถ้าจับคู่กันนะครับเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ในงวดก่อนนะไม่เข้านะครับงวดก่อนมันออก เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้านี่ก็ หลุดนะครับเข้าเฉพาะหลักสิบนะครับ เข้าเฉพาะหลักสิบ หลักหน่วยหลุด หลักสิบล่างงวดนี้ก็ได้ตัวเดิม ถ้ามาเทียบกันในนี้ เลขเก้าตรงกันนะครับ เลขเก้าในตำแหน่ง หลักสิบล่างนี่จะตรงกันสามสูตรเลยนะครับ นี่เจ็ดเก้าศูนย์อันนี้เก้าหนึ่งอันนี้แปดเก้า ได้เลขเก้าได้เลขเก้า สิบล่างนะครับ ชนเก้านะครับ ก็น่าจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะ ผมจดไว้ในนี้แล้วกันมันจะได้ไม่หายนะครับ นะครับสิบล่าง นี่มัน ชน เก้านะครับสิบล่างชนเก้า ก็ไล่ไปเลยนะครับผมเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วก็ เก้าเก้านะครับ จะเป็นตัวไหน อันนี้ผมทำข้อมูลเอาไว้นะสองตัวล่าง เดี๋ยวค่อยมาแยก ถ้าเก้ามันมาจริงก็น่าจะอยู่ในนี้หนึ่งตัวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในงวดใหม่ วันที่สิบหกมีนาคมก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าสูตรที่ผมลงให้มันจะเข้าต่ออีกหรือเปล่านะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใครชอบค่อยค่อยนำไปเป็นแนวทางซื้อสลากถ้าใครไม่ชอบตัวเลขนี้นะครับ ก็เลื่อนผ่านนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ตัวเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ อยู่ที่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ อันนี้เป็นเพียงข้อมูลเก่าที่เคยลงให้ในงวดที่แล้วนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ